สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติ และวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า พาเพื่อนๆมาเข้ารั้วเข้าสวนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่บ้านสวนของเราในประเทศสวีเดนอากาศ หกถึงสิบ องศานะคะ บรรยากาศที่อบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้แสงแดดจ้าเลย <laughs> วันนี้ผักกาดหอมจะมาทำความสะอาดด้านมุมรั้วด้านนู้นนะคะ ที่เป็นมุมต้นผักบุ้งฝรั่งค่ะ ข้างๆประตูลับแลตรงนั้นนะคะ ที่มันรกๆอยู่ค่ะ วันนี้คุณลัมโบ ออกไปซื้ออุปกรณ์มาปิดช่องว่างของแว็กฮูดผักกาดหอมไม่ให้มันลมเข้า เพราะว่าเดี๋ยวจะมีหนาวมาอีกนะคะ หิมะก็อาจจะลงมาอีก แต่ว่าผักกาดหอมก็อยากจะ เพาะ เมล็ดพืชผักในแว็กฮูดด้วยค่ะ เพราะว่า ในบ้านก็เริ่มเยอะแล้ว ในมุมนี้นะคะที่ผักกาดหอมจะ ทำความสะอาดค่ะ จะแผ้วถางให้ มันสะอาดตานะคะ นี่คือผักบุ้งฝรั่งนะคะ ต้นผักบุ้งฝรั่ง เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไป ไว้ทำค้างผักค่ะ ทำงานกันค่ะ เฮ้ เข้ามา เข้ามา เฮ้ เฮ้ ไปไหนมาลูก ไปไหนมาคะ มาดูสิ มาดูสิแม่แม่ถามหาอยู่ คุณพี่ดวงที่พาถามหาอยู่นะคะ ขี้เลมาแล้วจ้า ดูสิพี่ชายาอยู่ไหนลูกไป เพื่อนแท้ ต้นผักบุ้งฝรั่งขึ้นมาปีนึงเขาก็ตายแบบนี้จ้ะ เราเอาไว้ทำค้างถั่ว มาดูซิสกูตเตอร์ ขี้เหร่ฮะ เข้ามา เข้ามา กูตเตอร์มาแล้วเหรอลูกโอ้ เฮ้ เออจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บกัน จุ๊บจุ๊บกันแม่แม่เห็นไหมคะนี่หนูจุ๊บจุ๊บกันด้วยอืม ฮะเข้ามาขี้เหร่ฮะ ขี้เหร่ อ้าว ฝนตกฝนตก โอ้ย ขี้เหร่ ฝนตกลูก แรงนะค่ะก้ม ก้ม หิมะหรือฝนคะเนี่ย มาดูสิ เอาเหมือนลูกเห็บเลยค่ะ <laughs> เฮ้ย เอาแล้วไง เอากล้องหลบแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกเห็บหรือว่าฝน หยุดไปละ บรรยากาศ พุบพลุโผล่โผล่ค่ะเมื่อกี้มีละออง มาเหมือนกับลูกเห็บจ้ะ ตอนนี้ผักกาดหอมก็ได้ทำไปเยอะแล้วนะคะ เมื่อกี้พอดีทำแข่งกับลูกเห็บค่ะ <laughs> แต่เป็นลูกเห็บแบบว่าปลิวๆคล้ายๆกับว่าหิมะน่ะ แต่ว่าเขาเป็นลูกเห็บ ค่ะ ก็เลยไม่ได้รีวิวให้กับเพื่อนๆดู ค่ะ ก็นี่นะคะในส่วนเอ่อผักบุ้งฝรั่งค่ะ เขาก็จะเป็นคล้ายๆกับแขนงไผ่อะ แต่ก็ไม่แข็งสักเท่าไหร่นะคะ นี่คือเราไม่ได้ไปตัดต้นเป็นเขานะ เดี๋ยวเขาก็จะแตก แตกใบขึ้นมาจ้ะ อันนี้เป็น เป็นแบบว่าต้นตายอะ ปีต่อปีอะ เขาก็จะเหมือนแขนงไผ่ แต่ก็ไม่ได้ แข็งเหมือนไผ่นะคะ หักดังเปาะเปาะ ปีที่แล้วผักกาดหอมเอาทำค้างถั่วสีม่วงอะจ้ะ ทำแล้วเห็นมันสะอาดสะอ้านตาแล้วมีความสุขค่ะ จะได้มีจุดรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมนะคะ จากป่าที่ดูรกๆ ตรงนี้รกมากค่ะ ปีที่แล้วหาย้อนคลิปไปดูได้เลย ขนาดประตูลับแลนั่นมองไม่เห็นนะคะ มันรกอะเนาะ <laughs> พอมาได้เก็บกวาดก็ ก็โล่งตาค่ะ สบายตาสบายใจค่ะ ทำรั้วหลอกๆ สกูตเตอร์ไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวให้คุณเลมโบ้เอา เอ่อรั้วอลูมิเนียมมามากั้นอีกทีหนึ่งจ้ะแต่เข้าออกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามีเส้นลวดนะคะค่ะสังเกตนะคะว่ามีลวดเส้นเล็กๆเขียวๆนะคะ เอ่อไม้ต้นไม้เราเอารักษาด้านนอกไว้นะคะ เพราะว่า ดอกหยดหยดน้ำผึ้งหรือหยาดน้ำผึ้งอะไรอะที่เหมือนหน้าบ้านนะคะ เขาก็จะได้เท้าเครือได้ เนี่ยค่ะโอ้ยอีกหน่อยเราก็เห็นต้นสนแล้วก็เห็นประตู รั้วด้วยจ้ะเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเรามีกุหลาบสวยๆ มันก็จะได้ เจริญเติบโตต้นไม้ต่างๆจะได้ไม่บังค่ะ ผู้คนไปมาอย่างน้อยก็เออมองเห็นว่านี่เป็นสวนแล้วก็มีดอกมงดอกไม้ค่ะตอนนี้มันก็ยังรกอยู่ คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจจะยืนข้างแทน เป็นที่เก็บ เก็บให้เป็นระเบียบไว้ตรงนี้ค่ะ อยากจะใช้ก็มาเอาไปไปใช้ คุณเลมโบ้กลับจากตลาดมาค่ะ วันนี้แกจะเลี้ยง อาหารฝรั่ง <laughs> ชื่อลาซาน <laughs> แกเรียกแล้ว แต่ว่าผักกาดหอมขอทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนค่ะ เลยบอกว่าให้แกทานก่อน แกจะทานในบ้าน แล้ว ทานเสร็จแล้วแกจะออกมาทำ ซุ้มกระจกค่ะ แต่ว่าผักกาดหอมไม่ได้เก็บคลิปคุณเลมโบ้นะคะ ตามที่บอกเพื่อนๆไปว่า คุณเลมโบ้ลาหยุดพักค่ะ พักเหมือนพัก ไม่สบายเงี้ยค่ะ แต่ก็ ทำงาน นิดๆหน่อยๆ อย่าอยู่บ้านนอกอยากดูลันออกทีวี ลมอะไรและไม่ตรี ฮะ ป้าปาแอตตาเฟิร์ส อย่าเข้ามาแอนสกรีง อย่าดูแอตตาเฟิร์สแน่นล่ะ ฮ่า โอเค โอเค อย่าเข้ามา ผักกาดหอมคิดว่าจะแอบทำตรงนี้ให้เรียบร้อยบอกให้คุณเลมโบ้ทานก่อน <laughs> แกบอกว่าผมแว่น ยอแว่นตามินแอนสกริง เขาบอกว่าผมรอที่รักของผม ก็เลย เดี๋ยวกลับมาทำต่อค่ะ ไปทานกับแกก่อนนะคะ ผักกาดหอมเข้ามาในบ้านแล้วค่ะ คุณเลมโบ้จัดไอ้ลาซานไว้รอ เป็นอาหาร ฝรั่ง เดี๋ยวมาแอบส่องว่าคุณผู้ชายแวบเข้าไปซื้ออะไรมาทำเรือนกระจกแกได้อะไรมาบ้างจ้ะ นี่แหละค่ะ นี่ไออะไรนะ ไอ้น้ำไอ้ กินกับแฮมเบอร์เกอร์น่ะ เออ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำเพลอน อันนี้สเปซโคนได้พริกหยวกพริกหวานมาด้วยนะ นี่ มันฝรั่งด้วยค่ะ นี่แหละ แกแวบเข้าในเมืองมา ได้ผลไม้มาด้วยค่ะ ได้ส้ม ได้กล้วย ได้ลูกแพร แพรลอนค่ะ ว้าว <laughs> น่ารักตลอด อร่อยมากค่ะ แกหั่นพุงหั่นผักให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่ เห็นพริกหายไปเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวผักกาดหอมขออนุญาตทานก่อนนะคะ จะได้รีบออกไปเอาในกลุ่มนั้นให้มันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เพราะว่า อากาศมัน ปิดปิดเปิดเปิด <laughs> เดี๋ยวลมมาหิมะมามันไม่เสร็จจ้ะ มีหมูมาสองแพ็ค köttbullar meatball หรือว่าลูกชิ้นนะ อีกแพ็คใหญ่ มีหมูบดด้วยค่ะ ซื้อโยเกิร์ตมาให้อีก น่ารักที่สุดแหละคุณเลมโบ้เนี่ยจ้ะ แกน่ารักมากจ้ะ อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้วก็เข้าสวนต่อ พอต้องรีบทำละ อากาศเริ่มปิดอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยว ฝนฟ้าตกหรือหิมะมา <laughs> มันบ่แล้ว คือตอนเนี้ยรากมัน ดึงง่าย บางบางต้นนะ เพราะว่ามันยังไม่ยึดดิน อืม โอ้ ดูค่ะ เป็นมันสำปะหลังหน่อยก็ไม่ได้เนาะ <laughs> ถอนรากถอนโคนเลยจ้ะ อันนี้ต้นมันเลี่ยดินผักกาดหอมก็ต้องตัดออกนะคะ เพราะว่าต้นเขาจะได้สูง นี่เราได้ต้นนี้เขียวๆนี่เริ่มมีดอก มีลูกแล้วค่ะ ก็มีต้นสน ได้ต้นสนเล็กๆไว้ต้นหนึ่งค่ะ ผลงานวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า คุณแลมโบ้เอา รั้วมาใส่ให้ด้วยค่ะ กันสกูตเตอร์ออกไป ไปแล้ว ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจผักกาดหอม กับครอบครัวเล็กๆของเราจ้า ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะคะ ค่ะ ขอเข้าบ้านก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ